บ เขาไปส่งให้เธอตื่นหรือเปล่า
ไม่
จริงหรือเปล่า
จริง
อืม
คิดถึงอะไรใช่ปะ
คิดถึงชะมุดเลย อืมอ่ะ
เอ้ย
อืมอ่ะ
ต้องคิดถึงขนาดไหนถึงขั้นต้องปลุกอะฮะ
คิดถึงมา
คิดถึงมา
ก ปะ
ก
ซ่อมไฟอะ
ครับ
ไปดิเดี๋ยวไปซื้อกล่องกัน
นอนยังพี่
อ่ะไอ้โทนี่ไปนอนแล้วเหรอ
น่าจะไปนอนแล้วมั้งพี่ เมาเหรอบี
ไม่
บีซื้อกล่องซ่อมไฟก่อนนะ ถ้าบีไม่เมาเขาเมา ถ้าบีไม่เมาเขาเมาเองโอเคไหม
<laughs>
เมารัก
ใช่เหรอ
พี่บีใครอ่ะ
ใช่
พี่บีใครน่ะ
ไม่รู้ จุ๊บหน่อยงะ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 
อะ อะ
งะ วาย ใครใคร ใครไอ้นี่ก่อนชนะ
โอเค คนแพ้โดนทำโทษ
ฮะ แต่บีแพ้เขานะเมื่อวานบีพูดว่าอะไรที่เล่นเกมอ่ะ
ยาฮูถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะรอบเนี้ย
ไม่ไม่เจ้า
เจ้าเหอะ
ไม่ได้เขาบอกแล้วไงว่าพูดคำว่าไม่เคยแต่บีก็พูดบอกว่าไม่เคย
ก็เจ้านี่ไงรอบนี้ไม่ชนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เจ้าอย่าโกง
แล้วจะลงโทษอะไรหรอ
บีอย่าโดนลงโทษอะไรครับ
เฮ้ยถามแบบนี้
อืม
คิดไม่ออกเลยฮะ
ได้ไปราชบุรีไหม อืม
คิดไม่ออกเลยฮะว่าอยากโดนลงโทษอะ ขอไปชอบเออ
ขอหน่อยครับสี่ร้อยหนึ่งห้าสาม
เรียกอะไรพี่
หนึ่งห้าสาม
นักคู่พี่ เอาพี่
เอาไงบี
หืม
เขาลงโทษตัวเองแค่นั้นโอเคไหม
เฮ้ยไม่เอาก็ไม่เป็นคนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษดิ
อ่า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 
อยากลงโทษแบบไหนอ่ะ
ไม่ ถึงขั้นอะไรขนาดนั้นหรอก
อ๋อใช่เหรอ
รอรอบีอันนี้ก่อนก็ได้ รอบีแบบว่า
อะไรอ่ะ
เปิดเทอมก่อนก็ได้
ทำไมอ่ะ
ขอหน่อยครับเลขหนึ่งห้าสามสี่ร้อย
อะไรนะพี่
นี่รู้แล้วว่าไม่อยากโดนลงโทษแบบไหน
หนึ่งห้าสามสี่ร้อย
เออ ผมเพิ่งมาน่ะ
หนึ่งห้า
ผม new player เลยอ่ะ
หนึ่งห้าสามสี่ร้อย
โห ทั้งหมดทั้งเนื้อตัวเลย หนึ่งห้าสามสี่ร้อย
เอามาสามร้อยก็ได้
อ่ะสามร้อยได้ไหมอ่ะ
เออเอามา
หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามเอ้านะ ต้องใส่จำนวนก่อน
อ๋อครับ
เพิ่งมาเลยอ่ะ พี่พี่ปล้นกันเลยอ๋อ
โอ้ ย
ไม่ได้ปล้นปล้นตรงไหน เขาปล้นเหรอเขาดูเหมือนว่าเขาปล้นเหรอบี
ไม่ต่างหากล่ะ
เคยเหรอเออ ยังไม่ได้ควักอาวุธเลยด้วยซ้ำ
ใช่ก็เราเอ่ยปากขอไม่ได้ไปปล้น
เออ อ่าอ่าบีอยากโดนทำโทษอะไร
ไม่อยากโดนทำโทษแบบว่าเคยดูหนังเรื่อง Fifty Shades ปะ
อ่ะฮะ ทำไมอ่ะ
แสดงว่าไม่เคยดูสินะ
ไม่เคย เป็นยังไงอ่ะ
แต่ว่า นายท่านขา
ใช่หรอ มีอยากเป็นอย่างนั้นเหรอ
ล้อเล่น
อีนางทาสอีมี่
<laughs>
ชอบเหรอ
อ้อย
นางทาสมานี่สิ
ตอนแรกไม่ได้นอนแล้วตอนนี้ได้นอน
นอนหน่อย
ครับ
ไม่ได้นอนเลยนะ
นอนครับ
ต้องตื่นนะ
แล้วหมอแจ็คไม่เอาขึ้น
ไหนอะ สวัสดีครับสุดหล่อ
ไว้สุดหล่อสอง
<laughs> สุดหล่อไม่เปลี่ยนชุดเหรอครับ
โอ้โหแต่งตัวอย่างหล่อ
โอ้
หล่อเกิน
ถึง ถึงจะแต่งตัวยังไงก็มี เอฟ เอฟ อยู่แล้ว
มันเป็นไงวะคนดู
ไอ้เอฟเอฟ จะมาตอนไหน
วันนี้ลืมกินข้าวมันก็ลืมกินทั้งวัน
ไม่แน่ใจรอเปิดสอบมั้ง เหมือนกับเปิดสอบเรื่อยๆไปช่วงเนี้ยเพราะว่าเวรมันขาดคน
เขาก็เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่ ทำไมล่ะครับอะไรทำไมล่ะครับ
ป่าเว้ยไม่ยุ่งอยู่แล้ว
เอ้ย อะไรมีเยอะไงอะไรไม่ยุ่ง
ใช่เหรอ
ไม่มีสักคน
อ้าว
นี้ผมไม่ได้ไม่ให้ลูกสาวผมมาละ
<laughs>
หมอครับหายแล้วครับ
คนไหนครับ
คนแรกคนแรก
เตียงแรกเลย ขอบคุณครับ
ครับ
มามีไปเปลี่ยนชุดกันไหม
เอาเลย ยังไม่อยากเปลี่ยน นอนไหมครับคุณตำรวจ
ไม่นอน ไม่นอน นอนฟรีนอน นอนไม่ฟรีไม่นอน
นอนเตียงอะเสียตังค์ครับแต่นอนพื้นน่ะนอนฟรี เฮ้ย ขอโทษ ขอบคุณครับเอาผู้เล่นครับนอนบนเตียงก็ได้นะ
ลงหน่อย ครับ
ครับ
หมอครับ
ครับ
ไป let's go
ช่วยม้าให้ด้วยนะบี
ได้เลย
เดี๋ยวเขาทำโทษเธอเอง เอ้ยเดี๋ยวเขาทำโทษเธอโดยการที่เดี๋ยวเขาส่งโลไปโอเคไหม
อ๋อแล้วไงอ่ะ
ก็แค่ส่งไป
ก็แค่สองโลเฉยๆใช่ไหม
ใช่ อ๋อเหรอ
พี่เรือง
เออ
ทำอะไรอยู่อะพี่เลิฟ
กำลังซ่อมไฟ
ซ่อมไฟเหรอ
เออ
พี่มีที่แบบว่าที่แบบที่แบบสวยๆป่ะ
ไม่รู้อ่ะทำไมวะ
เปล่าว่าผมจะไปไปจะไปดูไง
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับลำดวนครับพี่
เย้ไปกับลำดวนที่เล่นพับจีด้วยอะนะ
ฮะ
ใช่ไหม ใช่ปะใช่ปะ
มีมีไหมพี่มีไหมครับที่
ที่ที่เล่นผับจีด้วยใช่ปะ
มีไหมมีไหมที่ที่ผมที่ผมถามเนี่ยคือคำตอบขอคำตอบมีไหม
ใช่ใช่ที่ที่เล่นผับจีด้วยใช่ปะ
เออ
นี่เหรอ
ไม่มีละ
อืม
สรุปมีไหมสรุปมีที่ไหม
มีมีมี
ขอขอขอที่หน่อยพี่อยู่ไหนเจอแรงเขียวได้ไหม
มึงอยู่ไหนอะ ได้กูอยู่แรงเขียว
โอเค
ไอลำดวนเหรอ
ได้ข่าวว่าไอ้ อะ ได้ข่าวว่าไอ้แซมนี่มันมัน
มันถามพี่อยู่ว่ามีที่สวยๆไหมพี่
ไอ้สัตว์ถอดชุดนี้ไอ้เหี้ย
เออเออมีปะ มีปะพี่พี่มาให้หน่อยมาให้หน่อยขึ้นมามาให้หน่อย
เป็นใครเนี่ย
เวลาเราขึ้นขึ้นเหมือนคนที่คุ้นเคยบอกไม่มีอะไร เอ้ย
หมุบหมับหมุบหมับหมุบหมับ
ใช่เหรอ
อะไร
อ่ะมาละ
ก็คือพี่ทักไปไม่ตอบแล้วเดี๋ยวนี้
ลง บี
พักอะไร
ก็คือทักไปไม่ตอบแล้วเดี๋ยวนี้
อะไรหรอ
เฮ้ยอ่ะ อันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะลำดวนเหรอ
อ๋ออันนี้น้องมี่ชื่อลำดวน
อืมเป็นอะไรกับเป็นอะไรกับเออน้องชายผมครับเนี่ย
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เอาให้ดี เขาเขารู้เขารู้สึกเสียใจเลยนะ
แต่วันนั้นเห็นกอดกันด้วยอ่ะ หน้ากากคู่ด้วยดูดิ
สวัสดีครับคุณประชาชน
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณตำรวจ
สวัสดีครับโพลิส
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
มาละ
สวัสดีครับ
เป็นอยู่สบายดีใช่ไหมครับ
ครับผมถ้าไม่สบายดีเดี๋ยวผมอยู่โรงพยาบาล
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ถูก
อ๋อ พูดอีกก็ถูกอีก
แล้วนี่เป็นอะไรกันครับสองคน
อุ้ย
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน อืม
แซมอีกแล้วนะแซม
ครับพี่
วัน
แล้ว
ไอแซมว่างปะ
นี้ไม่มีนีออนนะ
แล้วมีขยับจะมีคิดว่าจะมีขยับ
ไม่ว่างเลยดิ
กระทืบ
แต่วันนี้
สถานะไหม
กูให้ตายไปตรงนี้ดิ
ไม่มีนีออนนะ
กูอยากเอ๋อละ
ทำไมอ่ะ
อะอะไรนะครับ
เฮ้ยมึงบ้า
ไอ้หลวดเองชื่ออะไร
อะไรนะคะ
ชื่ออดัมครับ
แล้วคิดว่าจะมีขยับ
อดัมอะไร
สถานะเพิ่มขึ้นไปกว่านี้ได้ไหม
อดัมจำเจ
อดัมจำเจ
ถูก
ไม่รู้เหมือนกัน
อดัมจำเจใคร
อืม
สถานะแบบไหนคะแบบ
วะไม่คุ้นเลยว่ะ
คนใหม่ครับนักเรียนนักเรียนตำรวจใหม่ครับ
พี่เรืองกับพี่มีหรือเปล่า
ฮะ
ใช่เหรอครับ
อันนี้พี่ฟ้องครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อที่อ๋อโทษทีครับนึกว่าคุณรู้
อ๋ออ๋ออ๋อโทษทีครับ
อ๋อ ขำอะไรฮะไอเด็กดื้อ
อีอี
พอดีแบบมาเยี่ยมเยียนประชาชนว่าเป็นอยู่สบายดีไหม
อีอี
สบายดีครับ มีสักห้าร้อยไหมล่ะครับ
โอ้
ไม่ไม่ต้องมากอดไม่ต้องมากอด
ผมไม่เคยขัดอยู่แล้วครับเรียกอะไรครับ
อย่างน้อยแล้วไป
เดี๋ยว
แซม
ซื้อข้าวกินนะครับคุณต้อง
นี้ก็คือไม่
จัด
ว่าไงพี่
มีอะไรไม่บอกกันแล้ว
ฮะ
จัด
อะไร
เอ้ยใครเอากระเป๋าเอ้ยใครเอาไอ้นี่กูไปวะ
นี่ครับ
มอไซค์อ่ะ
อะไร
ค่ะ
ครับผม
ห้าพัน
ไม่รู้
แล้วเจอกันครับ
เอ้าแล้วใครเอามอเตอร์ไซค์พี่ไปอ่ะ
เออ
โอ้โหแล้วผมเพิ่งไปใส่หมวกมา
แล้วที่นี่เขาเป็นที่อะไรเนี่ยพี่พพี่เรื่องดูพี่พอ